ผมว่าหนึ่งก็คือวัฒนธรรมมันมีการแลกเปลี่ยนกัน ทุกคนสามารถที่จะซึมซับวัฒนธรรมได้ ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาได้มาพูดคุยได้มาเดินดูได้มาอะไรต่างๆ ได้สัมผัส แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การได้ยินกับการเห็นด้วยสายตา อาจจะไม่ได้เดินมาที่จริง แต่มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกดื่มด่ำได้
ในอนาคตผมว่า Digital Human เนี่ยจะเป็นอะไรที่แพร่หลายมาก เพราะสามารถไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง เขาสามารถพูดคุย 10 ภาษา 50 ภาษาได้ โดยแค่ Digital Human แค่คนคนเดียว แต่ถ้าเป็นคนคนจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ skill คน 20 คน 50 คนนะครับเพื่อให้สามารถเซิร์ฟธุรกิจหรือบริการนั้น
ก็จะมีของน้องญี่ปุ่นคนหนึ่งก็คือเขาแบบทำงานเป็น masterpiece มาชิ้นหนึ่งประมูลไปได้6 ถึง 7 Ethereum ก็ตีเป็นเงินก็ร่วมๆแบบ 3-4 แสนต่อชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีแพงขึ้นไปอีก อย่างตัว Clone X เองก็ตัวเป็นล้านเหมือนกัน
ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างฮือฮากับกระแสข่าวที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็นบริษัท Meta ครับ หลังจากนั้น ก็ได้เกิดกระแสการพูดคุยกันถึง Metaverse ทั่วทุกมุมโลก แต่ว่าราว 2 ปีผ่านไปครับ จนถึงปี 2565 บริษัท Meta ก็ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานกว่า 10,000 คน คนหลายกลุ่มนั้นเกิดการตั้งคำถามนะครับ ว่ากระแส Metaverse ที่กำลังมาแรงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาลงหรือเปล่า คำถามนี้อาจจะยังตอบได้ไม่แน่ชัดครับ พอๆกับที่อีกหลายคนยังไม่เห็นภาพของโลกเสมือนนี้ได้อย่างชัดเจน คำว่า Metaverse นี้ถูกพูดถึงครั้งแรกในนวนิยาย แนววิทยาศาสตร์ของนีล สตีเฟนสันในปี 2535 ครับ นิยายมีชื่อว่า Snow Crash เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกเสมือนจริงที่มนุษย์และคอมพิวเตอร์สามารถตอบโต้กันผ่านเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ต่างๆ รวมถึงอาศัยอยู่ในพื้นที่โลกเสมือนจริงที่ล้ำสมัย เกินกว่าจินตนาการของผู้คนในยุค 90 จะนึกออกได้ นิยายเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของการสร้างโลก Metaverse ในทุกวันนี้ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะมี องค์ประกอบของ Metaverse ที่เริ่มเกิดขึ้นมาอย่างเช่นพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมีพวก gaming AR VR อะไรต่างๆก็เริ่มเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าที่เป็น Metaverse จริงๆเนี่ยครับก็คือประมาณกลางปี 2021 นะครับ Metaverse Thailand ก็เริ่มมีการให้จับจองที่ดินกัน คือทุกอย่างมันอยู่ในช่วงของพัฒนานะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนอย่างที่เราคาดหวังนะครับแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่เกิน 3 ปี 5 ปีนะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่อเศรษฐกิจสังคมมากเลยนะครับ
พอพูดถึงจักรวาล Metaverse แม้ว่าถึงวันนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นเต็มรูปแบบ แต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา การพูดคุยถึงแนวคิดนี้ทำให้หลายคนเริ่มจำลองจักรวาลนี้ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน ภาพยนตร์ หรือว่าเกมต่างๆ สื่อเหล่านี้อาจจะเรียกได้ว่ามีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับโลก Metaverse มากที่สุด เป็นการจำลองโลกเสมือน ที่มนุษย์สามารถเข้าถึงได้ผ่านการสวมอุปกรณ์ มีการสร้างอวตารของตัวเราเองขึ้นมาอีกหนึ่งตัวตนตามใจชอบ สามารถพูดคุยสื่อสาร หรือว่าเล่นเกมร่วมกันได้อย่างอิสระอีกด้วย
ด้วยความที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่จะสร้างประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะสมจริง แน่นอนมันอาจจะต้องมีเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย เช่น เพื่อที่เราจะได้เห็นว่า มันมีวัตถุที่เป็นวัตถุดิจิทัลเนี่ยปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงนั้น เราสามารถที่จะสัมผัส หรือเราสามารถที่จะจับต้องได้ หรืออาจจะต้องมีเทคโนโลยี AR ที่จะเข้ามาที่จะทำให้ไอ้วัตถุเสมือนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในโลกความเป็นจริงด้วย ไม่ได้อยู่แค่เพียงในโลกเสมือน คือนอกจาก VR กับ AR แล้วครับ มันก็ยังจะต้องมีพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนแน่นอนแหละ เพราะว่าอาจมันจะต้องมีเรื่องของการซื้อขายกันที่มันเกิดขึ้น มันต้องมีเทคโนโลยีที่เป็น real time โดยที่อาศัยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ซึ่งมันจะต้องสูงกว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันจำเป็นที่จะต้องประมวลผลให้ได้ทันกับ ความเป็นไปในช่วงเวลานั้นด้วย
อยากให้ลองนึกภาพเวลาที่เราเดินทางไปที่ต่างประเทศ พวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสกุลของประเทศนั้นๆ ถูกต้องไหมครับ เวลาที่เราเข้าสู่โลก Metaverse ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราเข้าไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว เรียน ใช้บริการอะไรต่างๆ ในโลก Metaverse เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้สกุลเงินดิจิทัล เพื่อการทำธุรกรรมและซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในโลกเสมือนได้ สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ คลิปวิดีโอ ไอเทมในเกม เสียงเพลง หรือแม้แต่ผลงานทางศิลปะที่กำลังเป็นที่นิยมกันมาก ในหมู่ผู้ที่สร้าง NFT ในเช่นทุกวันนี้ครับ
ชื่อมันธนาเลิศกรกิจจานะคะ ชื่อเล่นชื่อปิง ตอนนี้ก็คือทำงานหลักเป็น Home Stylist แล้วก็มี hobby เป็น NFT Creator ค่ะ ตอนที่เราเข้ามาทำ NFT อ่ะเราไม่ได้สนใจเรื่อง Metaverse เข้าใจว่ามัน relate กันก็เหมือนเป็นการทำงานศิลปะในโลกเสมือนเนี่ยเพื่อไปขายเขาอีกทีอยู่บนโลกเสมือน คือช่วงประมาณมีนาปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือติดโควิดแล้วก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เราก็เลยใช้กลับมาวาดรูป ก็คือวาดรูปให้เพื่อน แต่ว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ NFT อ่ะเขาก็ฮิตกันอยู่พอดี เราก็เลยใช้วิธีว่าเราวาดรูปให้ แต่พอเราเริ่มวาดปุ๊บอ่ะ มันก็จะเริ่มมีแบบวาดฉันด้วยสิ ฉันอยากซื้อเป็น NFT ก็ได้อะไรเงี้ย เราก็เริ่มได้วาดคนมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่วงการ NFT จริงๆ
NFT นะครับก็มาจาก Non-Fungible Token นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีในการเก็บรักษาข้อมูลในรูปแบบของบล็อกเชนนะครับไอการเก็บข้อมูลแบบบล็อกเชนเนี่ยคือการระบุสิทธิในการที่จะเป็นเจ้าของของสิ่งนั้นทำให้เราที่เป็นเจ้าของเนี่ยสามารถเก็บรักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้เนี่ยได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากว่าไอสิ่งพวกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทดแทนกันได้ คือเนื่องจากว่า NFT เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะเราให้ค่าของสิ่งนั้น NFT เนี่ยจริงๆอาจจะไม่มีคุณค่าเลยก็ได้ครับเหมือนกับงานศิลปะคนอื่นเขามองว่าสวยหลายๆคนมองว่าสวยมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นพอเราให้คุณค่าเราก็อยากได้เราก็ยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นของพวกนี้ครับมันอยู่ที่การให้คุณค่าของคนส่วนใหญ่
ตัว NFT เองเนี่ยวิธีการทำมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการวาดรูปแล้วอัปโหลดขาย แต่มันต่างกันตรงที่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นการซื้อความเป็นเจ้าของภาพบนอินเทอร์เน็ตไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้ สิ่งหนึ่งที่หลายคนเอาไปทำคือ เหมือนเป็นการซื้อไปเพื่ออัพราคาของ ถ้าสมมติว่าตัวศิลปินคนนั้นดัง NFT ตัวนั้นเป็นที่นิยมเนี้ยเขาสามารถเอาไปขายต่อในราคาที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆได้ แต่ลักษณะของการขาย NFT เองเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในงานแค่บนเว็บ3เท่านั้น ไม่ได้มีสิทธิ์บนความจริง คือไม่สามารถเอางานที่เขาซื้อจากเราไปปริ้นหรือไป ทำซ้ำได้
พอพูดถึง NFT แล้วมันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคนไทยและ NFT ที่น่าสนใจครับ รายงานของ Digital Economics Compass เนี่ยออกมาระบุนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนใช้ NFT มากที่สุดในโลกในปี 2564 ครับ มีจำนวนคนใช้งานมากถึง 5.65 ล้านคน
NFT คือมันเหมือนเป็นแกลเลอรี่ที่คนทั้งโลกสามารถเปิดดูพร้อมกันได้ ไม่ว่าแบบจะอยู่มุมไหนของโลกเนี่ย ถ้าเราแสดงบนโลกความจริงอ่ะ มันคือการแบบเช่าแกลเลอรี่แล้วก็รอคนเดินเข้าไปดู ซึ่งมันจำกัดทั้งเรื่องของการเดินทาง มันจำกัดทั้งเรื่องของเวลาใช่ไหมแต่กับ NFT เองอ่ะมันคือใครก็ได้สามารถเข้าไปดูจากมุมไหนของโลกก็ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าการที่งานศิลปะในรูปแบบของ NFT อ่ะมันเป็นการเปิดโอกาสให้เราสู่สายตาคนได้ง่ายขึ้น จริงๆ NFT เป็นเรื่องของ connection เรื่องของ community ด้วยความที่เราเป็นแบบสังคมที่หนึ่งก็คือเราอาจจะต้องแบบมีเพื่อนคอยช่วยกันส่อง ช่วยกันดันกันเอง แล้วก็การที่เรามีจำนวนมหาศาลนะเวลาเราไปต่อรองอะไรขอ utility กับ ที่ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะง่ายขึ้น มีทั้งข้อดีและข้อเสียของสังคม NFT ซึ่งเรามองหลักๆ คือไอเรื่องที่เขาก๊อปงานเราอ่ะนั่นแบบ มันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ การที่มีใครสักคนทำ account ปลอม แล้วก็ เอางานเราไปปล่อยขายซ้ำแล้วเงินก็เข้ากระเป๋าเขาไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ community ช่วยกัน report คือทำได้แค่นั้นเลย เพราะมันยังไม่ได้มีกฎหมายของการแบบต้องไปฟ้องร้องกัน เพราะจับไม่ได้ว่าใครทำ
Metaverse ที่มันเป็นรูปแบบของเกมหรือ community ที่คนมาเจอกัน มีคนที่สามารถที่จะปลอมเป็นเราได้นะครับ หรือคนที่มาแอบอ้างเป็นเราได้ มันก็จะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ แม้ว่าวันข้างหน้ามันอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่ใช่ Metaverse แล้ว มันก็ยังมีคนที่จะปลอมแปลงเราได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คนเราจะ สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ คือการรู้เท่าทันสื่อที่เป็นสื่อดิจิตอลเนี่ยเด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงเด็กที่โต และอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มน้องใหม่เลยนะของการรู้ทันสื่อนะคือกลุ่มผู้สูงอายุ
นี่มันคือการแบบสร้างตัวเองจำลองเข้าไปอยู่ในอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเหมือนเป็นโลกคู่ขนานกับเราแล้วอะไรเงี้ยเราว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากร แล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจ แล้วตัว Metaverse เองอาจจะต้องมีการปรับตบกลับไปกลับมาเพื่อหาตรงกลาง เพื่อให้แบบว่ามันสามารถอยู่กับเราได้จริง ๆด้วย
การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล NFT เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการเข้าถึงประสบการณ์บนโลก Metaverse นะครับเช่นเดียวกันกับ Digital Human หรือว่า Meta Human ซึ่งเป็นตัวละคร 3 มิติที่มีความละเอียดและคมชัดสูง แต่ละคนเนี่ยจะเห็นว่ามีบุคลิกที่โดดเด่นน่าค้นหา และทุกวันนี้เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเป็นทั้ง Virtual Influencer หรือว่า Brand Ambassador ในการนำเสนอสินค้าบริการรวมถึงสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ดังในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วยครับ
ผมโลนะครับ กิติพัฒน์จินทองนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับ Virtual Production นะครับ Virtual Technology ทุกรูปแบบนะครับ รวมไปถึงพวกเกี่ยวกับ Immersive Experience เรื่องงานเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ อะไรที่ก็ตามที่เป็นโลกเสมือน อันนี้เรา support ได้หมดครับ Meta Human ถือว่าเป็น หนึ่งในเทคโนโลยี Virtual นะครับที่เราสามารถสร้างคนเสมือนขึ้นมา แล้วก็เอามาใช้งานใน media นะครับรวมไปถึงการสร้างอินฟลูเอนเซอร์การทำเป็นนักร้องหรือว่าเป็นศิลปินต่างๆหลายประเทศก็นำมาใช้งานเนาะแล้วก็ผมคิดว่ามันมีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงมาก ในลักษณะของการทำ Digital Human เนี่ยหนึ่งคือเขาไม่มีข่าวเสียแน่นอนนะครับเขาสามารถเป็น brand ambassador โดยที่แบรนด์หมดกังวลเรื่องของ ข่าวเช้าหรือว่าเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราสามารถที่จะปรับแต่งหน้าตาให้ตรงตาม character ของตัวแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์นั้นได้ ช่วยลดระยะเวลาเนาะช่วยลดเวลาช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับช่วยลดปัญหาที่มันเป็นปัญหาความเป็นมนุษย์ออกไปได้ค่อนข้างเยอะ
ลายแรกๆที่มาทำเนี่ยเทรนด์ที่มาคือเอเชียซะส่วนใหญ่ก็คือ unique ไม่สวยแต่ว่าเห็นแล้วจำได้มาเทรนด์นี้หมดเลย Beauty Standard ของแต่ละยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปสมัยนี้เริ่มมองหาความ unique ของหน้ามากขึ้นสุดท้ายมันก็จะเป็น loop ของคล้ายๆแฟชั่นมันก็วนไปวนมาจริงๆผู้หญิงยาก <laughs> ยากค่อนข้างยากด้วยความเป็นผู้ชายก็แบบอยากให้มันสวย ในอุดมคติของเราอะไรเงี้ยส่วนที่ยากที่สุดถ้าจริงๆตามเทคนิคตาค่อนข้างยากตาเป็นส่วนแรกๆที่คนมองถ้าตาไม่รู้สึกว่ามีชีวิตก็คือจบละจริงๆพอความ perfect มันก็เลี่ยนเหมือนกันบางทีเราทำ character คนขึ้นมา เราต้องใส่ความ ไม่จริงเข้าไปด้วยเพื่อหลอกให้มันดูสวยบางทีถ้า เราทำให้มัน จริงเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยอย่างเช่นความ symmetry ของหน้า จริงๆหน้าคนมันจะไม่ symmetry เลยแต่ว่าพอเราเริ่มทำให้มัน symmetry ขึ้นเงี้ยมันจะเริ่มมีความเป็น AI มากขึ้น
การเกิดขึ้นของ Digital Human เนี่ยมีผลแน่ๆเลยของการทำงานก็คือการใช้การทำงานแทนมนุษย์ เขาสามารถพูดคุย 10 ภาษา 50 ภาษาได้ โดยแค่ Digital Human แค่คนคนเดียว โดยให้ AI เป็นตัว generate ภาษาได้ แต่ถ้าเป็นคนคนจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ skill คน 20 คน 50 คน นะครับเพื่อให้สามารถเซิร์ฟ ธุรกิจหรือบริการนั้น ขีดจำกัดทางด้านภาษา ขีดจำกัดทางด้านเชื้อชาติหรือต่างๆ ก็จะขาดหายไป ถ้าถามว่ามันจะเป็นผลเสียต่อมนุษย์ไหม Digital Human จะมาแย่งงานมนุษย์ไหมมันก็ต้องมาดูที่ 2 ด้านเนาะ เราก็มองว่าถ้ามาทำงานแทนมนุษย์ แต่ก็เป็นข้อดีที่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทำงาน routine มนุษย์สามารถที่จะไปทำงานลักษณะของกระบวนการการสร้างสรรค์ได้มากขึ้น แต่สิ่งที่ Digital Human ยังทำไม่ได้ก็คือ การให้ลักษณะของความเห็นอกเห็นใจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ยังจำเป็นต้องมีมนุษย์อยู่ มันอยู่ที่เราจะเอาเขามาทำประโยชน์อะไร
ผมว่ามันเป็น entertainment อย่างหนึ่งเป็นคอนเทนต์หนึ่ง เหมือนไม่ต่างอะไรกับเราไปเสพ IG ของดาราเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาเดิมทีเขาเป็นยังไงเราเสพความเป็น character ที่เขาให้เราเห็นด้วยซ้ำมันเทรนด์มันก็เริ่มมาแต่ถามว่ามันจะมาแทนที่คนไหมผมว่าไม่คนมันมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมัน มีเสน่ห์ในแบบของเขาในของคนแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ไม่ digital human ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถ้าพูดถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของโลก Metaverse ในอนาคตนะครับ มันมีผลวิจัยจาก Gartner ที่คาดการไว้ว่า พอถึงปี 2569 เนี่ย ผู้คนในโลกราว 25% จะใช้เวลาในการเรียนช้อปปิ้งทำงาน เข้าสังคม เสพความบันเทิงรูปแบบต่างๆ บนโลก Metaverse อย่างน้อยวันละถึง 1 ชั่วโมงเต็มครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดคือกว่าที่เราจะไปถึงโลกอนาคตตรงนั้น การสร้างโลกเสมือนแห่งหนึ่งที่มีหลายองค์ประกอบมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นโลกเสมือนที่ผู้คนสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้ จะต้องใช้ทั้งองค์ความรู้ ความร่วมมือของบุคคลต่างๆ อีกมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับโครงการ ตัวเยาวราช Digital Twin เนี่ยก็เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับกับงาน Bangkok Design Week ตอนที่เราได้รับโจทย์มาเนี่ยนะครับเราก็มีหลายโจทย์เหมือนกันว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับถ้างั้นเราลองทำ Metaverse ที่มันเป็นโรงหนังเก่าย่านเยาวราชเราก็จะมา assign งานนะครับให้นักศึกษาของเราเนี่ยลงไปทำงานนะครับในชุมชนในพื้นที่จริงนะครับก็แบ่งนักศึกษาออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่1เนี่ยเราก็เป็นนักศึกษาปี1ก็คือจะสร้างตัว Metaverse ขึ้นมานะครับกับนักศึกษาปี3เนี่ยนะครับก็เป็น เรื่องของการลงไปถ่ายทำในพื้นที่เป็นการไปบันทึกจัดเก็บนะครับเรื่องของโรงหนังและเอาสองอันเนี้ยมารวมกันซึ่งเราเรียกว่าเป็น digital twin ระหว่างโลกจริงกับโลกที่อยู่ในโลกอดีตนั่นเองนะครับ
ปายปิยศพยัคฆรัตน์ครับ เป็นคน ออกแบบโรงหนังสิริรามาพัฒนากรครับ ผมว่าตัว Metaverse เป็นสิ่งที่เอามาตอบ ในปัญหาของพวกนี้ได้ดีมาก เพราะอย่างของโรงหนังผมปัจจุบันมันก็คือ ห้างแอมไชน่าทาวน์ซึ่งมันก็เป็นศูนย์การค้าใหญ่ไปแล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถไป ดูพื้นที่ดั้งเดิมว่าเป็นยังไงบ้าง รูปทรงพื้นที่เป็นยังไง เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของโรงหนังต่างๆ ที่มันอาจจะมีอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอดีตมากขึ้นครับ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวศศิชาหงสกุลค่ะ ในโครงการนี้หนูทำหน้าที่ปั้นโมเดลตึกค่ะ เป็นโรงภาพยนตร์คาเท่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอดีตค่ะ <laughs> มันก็เลยท้าทาย ถ้าพูดตามจริงเลยคือหนูแบบความรู้ในตรงนี้เป็นศูนย์เลย ไม่รู้เลยว่าแบบมีที่นี่อยู่หรือไม่รู้เลยว่าเยาวราชเมื่อก่อนมีแบบเป็นโรงหนังด้วย คือหนูเข้าใจว่าแบบอ๋อเป็นแหล่งที่อยู่แล้วก็แบบร้านอาหารมาตลอด มันเป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนาค่ะ มันอยู่ที่ว่าเด็กยุคใหม่ที่เขากำลังจะแบบก้าวขึ้นมาอย่างพวกหนูนะคะจะแบบเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง ในวันหนึ่งที่เราอาจจะสามารถแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่านักศึกษาได้อะไรนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์นะครับจากการลงมือทำจริงเจอโจทย์จริงนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงมาคอยช่วยส่วนถ้าถามว่าชุมชนได้อะไรจากเราบ้างคนใน ชุมชน อาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับเรื่องของ Metaverse นะครับแต่เขาสามารถเข้าถึงวิดีโอได้เขาสามารถดูเว็บไซต์ได้เขาสามารถเห็นได้ว่าอ๋อโรงหนังนี้มันเคยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรมันอาจจะทำให้ ความทรงจำที่ใกล้จะเลือนลางของเขาเนี่ยกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
นางสาวสร้อยนาคห้วยทางค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ โรงหนังที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือโรงหนังเทียนกัวเทียนค่ะ ปัญหาคือข้อมูลน้อย และรูปภาพก็แทบจะไม่มีให้เราเห็นเลย เขาคงเดิมก็แทบจะไม่เหลือเลยค่ะ ก็เลยเราเลยลงไปลงพื้นที่ค่ะ เราก็เลยได้เป็นอาเจกค่ะ ตอนแรกอาเจกก็ไม่เข้าใจว่าไอ้โลกเสมือนจริงเนี่ยคืออะไร ตัวอาเจกเนี่ยเหมือนเกิดมาก็ช่วงเด็กๆพอดีอะค่ะ แล้วก็พอช่วงวัยรุ่นก็ได้ลองเข้ามาใช้ แล้วก็ได้ใช้โรงหนังเทียนกัวเทียนจริงๆ ก็เลยเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ
ถ้าเราพูดถึงกันจริงๆความเป็นเยาวราชมันคืออะไรมันคือวิถีของคนจีนมันคือความต่อเนื่องกันมาทำไมมันถึงต้องเป็นโรงหนังเพราะโรงหนังมันพัฒนามาจากโรงงิ้วเดิมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราถามว่าอะไรคือความสุขของคนเยาวราชในสมัยก่อน ก็คือโรงหนังโรงงิ้วนั่นเองผมว่าหนึ่งก็คือวัฒนธรรมมันมีการแลกเปลี่ยนกันทุกคนสามารถที่จะซึมซับวัฒนธรรมได้ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาได้มาพูดคุยได้มาเดินดูได้มาอะไรต่างๆได้สัมผัสแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การได้ยินกับการเห็นด้วยสายตาอาจจะไม่ได้เดินมาที่จริงแต่มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกดื่มด่ำได้ไอตัว Metaverse เนี่ยถ้าจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนผมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยนะครับแม้ว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อจำกัดของไอ้ตัว Metaverse เลยก็ได้แต่สิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีความสมบูรณ์หรอกครับ Metaverse ในยุคแรกมันช้ามันกระตุกไม่คมชัดนั่นคือในยุคแรกเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในยุคนี้มันอาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ในยุคหน้าเทคโนโลยีมันจะเป็นตัวช่วยเรา
ควบคู่ไปกับการพัฒนาโลกเสมือนในด้านต่างๆ แล้ววันหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็อาจจะมีโลกเสมือนของอีกหลายเมืองตามมาอีกในอนาคตก็ได้ครับ
ถ้าในฝั่งประเทศตะวันตกนะครับอย่างเช่นอเมริกายุโรปอย่าง Meta ที่เขาก็กำลังพัฒนา Horizon นะที่เป็น Metaverse ของเขาอยู่ก็ใช้ได้แล้วในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับหรืออย่าง Apple นี่ก็กำลังจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่พวกแว่น VR AR ซึ่งเขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่มารองรับในฝั่งของจีนก็มีนะครับก็มีที่เขาทำเป็น Metaverse City นะครับต่างๆก็จะมีอยู่หลายๆเมืองนะครับเกาหลีก็จะมีSeoul City ที่เป็น Metaverse City ของเขานะครับ
ผมเชื่อมั่นว่า Metaverse เกิดขึ้น 100% ในอนาคตการที่เราจะเข้าไปโลกเสมือนเราใส่ VR แล้วเราไปเรียนหนังสือเราใส่ VR ไปประชุมพบปะพูดคุยกันข้ามทวีปข้ามโลกอันนี้มันจะเป็นเครื่องมือที่วิเศษมากๆและมหัศจรรย์มากๆผมมองว่ามันเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันจะเติบโตได้อย่างเร็วมากมันจะเปลี่ยนโลกเราจริงๆ
ในอนาคตข้างหน้านี้หากว่าโลก Metaverse สามารถเข้าถึงและใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ ตามที่มนุษย์ นักพัฒนาและผู้คนอย่างเราๆได้คาดหวังเอาไว้ นอกจากมันจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้ว โลก Metaverse ก็อาจจะทำให้มนุษย์สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางและพื้นที่ ทำให้เราเชื่อมต่อโยงใยถึงกัน สามารถสร้างตัวตนใหม่ที่แตกต่างจากโลกแห่งความเป็นจริงได้มากขึ้น มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะชวนทุกคนคิดตาม คือเรื่องของวิธีการเข้าสู่โลกเสมือน Metaverse ที่มันอาจจะไม่ได้เปิดกว้างสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ จากข้อจำกัดเรื่องของความรู้ความเข้าใจ และการเข้าถึงอุปกรณ์ จึงเป็นที่น่าติดตามและหาเส้นทางเดินร่วมกัน ที่จะทำให้โอกาสของการเป็นสมาชิกแห่งจักรวาลนฤมิตแห่งนี้ เปิดกว้าง และโอบรับความหลากหลายให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้
จักรวาลของเราได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ เมื่อจักรวาลนฤมิต ได้กำเนิดขึ้นทับซ้อนกับจักรวาลเดิม และสิ่งนี้ทำให้เกิดจักรวาลคู่ขนานที่ค่อยๆดึงดูดมนุษย์มากมายเข้าไปเนรมิตตัวตนใหม่บนโลกใหม่ในจักรวาลนฤมิต ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานการทำมาหากินที่พัฒนาระบบระเบียบใหม่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสกุลเงินไปจนถึงการสร้างมนุษย์รูปแบบใหม่ในโลกดิจิทัล หลายคนพร้อมที่จะเข้าไปแสวงหาโอกาสในโลกใหม่แต่ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังพึงใจกับการใช้ชีวิตในโลกใบเดิม การรักษาสมดุลระหว่างโลกจริงและโลกเสมือนคือทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตบนจักรวาลคู่ขนาน และไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในจักรวาลเดิมหรือจักรวาลนฤมิตสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้คือความเป็นมนุษย์